ครับตอนนี้นะครับก็ สถานีดับเพลิงและกู้ภัยประเวศครับเริ่มใช้น้ำนะครับเบื้องต้นก็ รถนะครับรถก็ เป็นรถเบนซ์นะครับก็ มีการลุกไหม้ไป1คันนะครับ มีการลุกไหม้ไป1คัน นะครับ ตอนนี้เริ่มใช้น้ำนะครับเริ่มใช้น้ำครับ สถานที่เกิดเหตุนะครับเป็นหมู่บ้าน สิทธาสิรินะครับสิทธาสิรินะครับ อยู่ที่หลัง เลยตลาดมานิดนึงนะครับ มีใครพอทราบสาเหตุเป็นเจ้าของบ้านไหม
ไม่แน่ใจเดี๋ยวในไลน์หมู่บ้านน่าจะรู้กันอยู่
เดี๋ยวขอข้อมูลเบื้องต้นนะพี่ว่ามีคนติดอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวหาข้อมูลก่อน แต่เพลิงหมดไปนะครับ ตอนนี้ไล่เก็บนะครับไล่เก็บนะครับไล่เคลียร์นะครับพื้นที่ นะครับตอนนี้ไล่เคลียร์นะครับ เบื้องต้นนะครับยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเบื้องต้นก็รับประสานจาก ทีมงานนิตินะครับว่า เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับเจ้าของบ้านไม่อยู่น่าจะออกไปข้างนอกนะครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับก็เดี๋ยวรอทำการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ รอทำการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของ เจ้าของที่อยู่อาศัยนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะสรุปเรื่องของสาเหตุเพลิงไหม้ได้นะครับเพราะว่า กำลังเข้าทำการระงับเหตุอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการดับถ่านนะครับอยู่ในช่วงของการดับถ่านอยู่นะครับและกำลังจะเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ของบ้านนะครับ ครับตอนนี้กำลังส่งเจ้าหน้าที่ครับเข้าไปตรวจสอบข้างในบ้านนะครับ ส่งตรวจสอบข้างในนะครับเพื่อทำการระบายควันนะครับเพื่อทำการระบายควันนะครับเบื้องต้นนะครับเจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับเจ้าของบ้านไม่อยู่ เดี๋ยวจะขึ้นไปตรวจสอบชั้นบนนะครับก็เจ้าของบ้านครับเขาไม่แน่ใจว่า มีลูกชายหรือว่า ลูกเขานะครับว่าออกมาหรือยังนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยว จะส่งทีมอีกทีมหนึ่งนะครับขึ้นไปทำการตรวจสอบข้างบนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมา